ถึงแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวห้าบาท โอ้เก่งจังเลย เอาเลย ขอดูเมนูหน่อย
ครับ
อันนี้คือเมนูนะคะ
ไหนอีกอันนึงดิลูก
หลักๆคือสุกี้น้ำตกนะคะ
น้ำแข็งอะ น้ำแข็งพอยัง
ชามเล็ก S ห้าบาท
ครบแล้วไง
มาม่าสุกี้อร่อยไหมครับ
อร่อยดีตรงที่มันเป็นว้าย
พวงก็ไม่ใช่ใช่มันมีรีเลย์สตาร์ทอยู่สองตัว
อืมเอาลูกชิ้นอ่ะ
อันนี้ชามเล็กนะคะไซส์ S ห้าบาท
เอออันนี้สิบ
มาม่าใช่ไหมมาม่า
มันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละพี่
มาม่าสิบบาท
อ๋ออันนี้นี่
ดู
อันนั้นต้องเล็ก
อันนี้เล็ก
ถ้า
ธรรมดาห้าบาท
พวกเส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรเงี้ยห้าบาท
ถ้าไม่แน่ใจลองเอาของตัวอื่นอ่ะลองสลับมันรีเลย์
อันนี้มาม่าสิบบาท
อันนี้วุ้นเส้นสุกี้
มันเหมือนกันใช่ไหมก็เอาสลับเข้าไป
ถ้าเป็นสุกี้ก็คือจะแบบไซส์
ลองสลับดูก่อน
M ขึ้นไปนี่หนมถ้วยอร่อยมาก
อืมลองดู
ไม่แห้ง
ครับครับ
ครับ อันนี้ของไซส์ใหญ่เลย
อืม
อันนี้ปะ
มาแล้ว
มาม่าสุกี้
วางเลยครับ ขอบคุณนะคะ มาม่าสุกี้หมดเลย จะมีไม่งอกอันหนึ่ง โอเค นี่ของเจ๊ตัก
มาเอาเต็นมาม่าสุกี้
โอ้ยเอาถ้วยวันนั้นมารวมกันไหมถ้วยเล็กๆ นี่ อันนี้อะไร item
อันนี้อะไรกี่บาท
ไม่มีหรอ ค่ะ อันนี้
มันมีแล้ว
มาม่าสุกี้นะคะ แล้วเขาขายกี่บาทอ่ะ แล้วตอนนี้เขายังมีขายอยู่หรือเปล่าเหอะ
โอติมไม่ชอบข้าวโรงเรียนก็เลยตัดสินใจไม่กินเลย
อืม
อืม ร้อน
ข้าวโรงเรียนเมื่อก่อนอร่อยกว่าข้าวโรงเรียนสมัยนี้
อร่อย
อืมสมัยนี้
สมัยนี้
เพื่อนไม่
อร่อยไหมคะ อ๋อกูไม่รู้ <laughs> กินอย่างเดียว
แต่กูกูไม่รู้กูกินไปสามชามแล้วชาม
ไม่อื่นวะ
อืมแต่แต่พูดถึงมันน่ากินนะเนี่ยเนาะ
ใหญ่หนึ่งชาม ฮะ
อันนี้สิบบาท มาม่าสุกี้
นวก
อืมดูคนซูดเนี่ย
อืม
อันนี้น้ำน่าจะน้ำ
แน่นอนว่าหนูใส่
พี่ในห้องน้ำไหมครับ
อุทัยอันนี้ของสะสมนะครับหน้ากาก
เมื่อวานเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวอะไร
จิ้มช็อกโกแลตไง
ล็อกกี้ป่ะ เออ
ตีนเปล่า
นะ
ตีน
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาริกาของเราขอกราบรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสาริกาด้วยความจริงใจ
เสียงเข้าคลิปอ่ะ
ยึดหลักความถูกต้องมองการไกลสุจริตโปร่ง
ครับ อร่อยโอตินเคยกินอันนี้ไหม
ร้อนกว่า
ตูด นี่ไงมาดูดิ เฮ้ยกินเปล่า
สองร้อยห้าสิบหกบาทครับ
เฮ้ย อร่อย
นี่
ให้เก็บตังค์พี่เขาอร่อยไหมร้านเนี้ย
เท่าไหร่
เท่าไหร่
อร่อย
นี่เป็นเจ้าของ
เองจ่ายไปด้วย
ใช่ไหม <laughs> โอ้ได้ทิปด้วยจ้า
อันนั้นอะไรอ่ะ
นี่ค่ะ
ถึงแล้วนะครับน้ำตกวังตะไคร้ เฮ้ยลงไงอ่ะ ปล่อยไหลไปเลย ดึงกลับมาได้เหรอต้านละน้ำอ่ะ เธอก็ขึ้นมาเองเลยหอบห่วงยางขึ้นมา โหยน้ำเย็นมากอ่ะ น้ำเย็นว่ะ ผูกกับต้น ผูกกับต้นไม้เลย นี่เขามาเป็นกลุ่มเลยครับ
พันกันขนาดนี้ พันกันไปกระดึ๊บไป
ไปเลย ลอยไปโอตีเนอร์นั่นแหละ เออ
นอนแล้วนอนนอนเลย
โดยมีเชือก ที่แม่จูง
แม่จูงไว้ ด้วยความเป็นห่วง
ตอนนี้เราอยู่ที่วังตะไคร้นะคะโอตีทันมาพี่นายมองไม่เห็นจอว้าวแสงดีมากเลยอ่ะ
แต่แต่ห่วงยางร้อนมาก
ว้ายเหี้ยลื่น
ห่วงยางร้อนมากเลยอะ
<laughs> ไม่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ห่วงยางร้อนมากเลยอะ
ถ่ายวิดีโอร้อนเหรอเย็นไหมบอกเขา
ฮะน้ำเย็นแต่ห่วงยางร้อนอะ
น้ำเย็นมาก
ยังเหรอ
จริงเหรอวะ
ดึงกางเกงอีกเนี่ยพี่เอกเดี๋ยวกางเกงหลุดตูด
เชือกพันกันเลย
แล้วจินไป
นี่นะครับ โอ้แสบตาเอ้ยเอ้ย แค่นี้แค่แค่แนน ฉี่เปล่า <laughs> ฉี่หรือเปล่า ป้าฉี่หรือเปล่า <laughs> ไม่พอเปียกสักพักนึงแล้วจะอุ่น ดึงได้แล้ว แต่ว่าว่าเสียว <laughs> คนดึงไม่ดูเลยอ่ะ ขึ้นกันแล้วนะครับ เดินลำบากมากเลย ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้วจ้า เฮ้ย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  เฮ้ยโอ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 ้ยเดินลำบากมาก เฮ้ยชึบ ค่ะ สนุกหรือเปล่า <laughs> ทำอะไรครับ ตูด
ไม่รู้เหมือนกัน พยายามปล่อยฝุ่น
นี่ไงเท้าเท้าเขี่ยใส่เท้าอ๋อใส่เท้าไม่ได้เดี๋ยวเปียกนะ
นี่ลงในน้ำตรงในน้ำต้องมีฝุ่น
สู้กันเปล่า <laughs> ได้ดิ
แม่ดูดิ
อันนี้คือแผลจัดแผลที่ได้รับนะครับ เอาตินได้รับบาดแผลไหมครับ กินอะไรอ่ะ
ขนมช็อกโกแลตอยู่
ก็นั่งกันค่ะ นี่วิธีการล้างเท้า
เจ็บแล้ว
โหมีผีเสื้อเต็มเลย
โอ้ผีเสื้อสวย ตัวที่ขี่
ไปโอตีเรา bye bye เราขึ้นละ
ฮะ
bye bye กล้องก่อนครับ
อะไร
bye bye ปิดด้วย เอามือปิดเลย ชึบ บรรยากาศนะครับ นี่ตอนนี้เราขึ้นเรือกันแล้วนะครับ
กำลังจะไปล่องเรือ
กินเลยลูก
อร่อยไหมครับลูก
เดี๋ยวเอามือ เออนี่เนี่ย
ความรัก ผู้ถนอมรักไม่ ชื่อ ยืดระยะยาวบ้านอีกหนึ่งหลังถ้าไม่มีไม่แต่งงาน